สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ วันนี้มีเรื่องที่น่ายินดีที่คุณครูอยากแบ่งปันให้กับผู้ปกครองทุกท่าน ในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนก่อให้เกิดความสำเร็จทางการศึกษา จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ ความสำเร็จและความภาคภูมิใจด้านวิชาการ ด้านการศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ประเภทห้องพิเศษ โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จังหวัดอุดรธานี เด็กชายธนกฤษมณีใส สอบได้ประเภทห้องพิเศษวิทย์คณิตสคว ได้ในลำดับที่ 35 โรงเรียนสุรวิทยาคาร มีนักเรียนสอบห้องพิเศษ ห้อง SMET มีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมด 8 คน และสอบผ่านทั้ง 8 คน นับเป็น 100% โรงเรียนศีขรภูมิพิสัย ประเภทห้อง SME และห้องพิเศษกีฬา มีนักเรียนอนุบาลศีขรภูมิสอบได้ 31 คน และสอบได้ลำดับที่ 1 ได้แก่ เด็กชายพงศกรพรหมลิ นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับเด็กนักเรียนทุกคนเลยค่ะ โรงเรียนบรบือวิทยาคารจังหวัดมหาสารคาม เด็กหญิงกันติชาเพชรยอด สอบได้ลำดับที่ 7 ในโปรแกรมห้องพิเศษค่ะ ด้านการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 ผลการทดสอบนักเรียนสูงกว่าระดับชาติทุกวิชา และมีนักเรียนได้คะแนน100คะแนนเต็มในวิชาภาษาอังกฤษ ได้แก่เด็กชายธนกฤษมณีใส ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนได้ 100 คะแนนเต็มเป็นปีที่ 2 เก่งสุดยอดไปเลยค่ะ เด็กนักเรียนโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ เก่งกันทุกคนเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ก็ขอแสดงความยินดีกับเด็กๆทุกคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษา พร้อมที่จะเติบโตเรียนรู้และพัฒนาตนเองในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น ซึ่งโรงเรียนของเรายังคงตั้งใจพัฒนาและส่งเสริมนักเรียนในด้านต่างๆ อย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่ออนาคตของนักเรียนทุกๆ คน ที่จะเติบโตไปเป็นบุคคลที่มีทั้งคุณธรรม จริยธรรม และความรู้อันเต็มเปี่ยมในการใช้ชีวิตในสังคมนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่เชื่อมั่นในโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ และให้การสนับสนุนทางการศึกษาเสมอมา ขอขอบพระคุณค่ะ